ไปนะหมูใส่น้ำตาล
พ่อขอใส่บ้างดิ
อันนี้ทำเมนูอะไรคะ
ทำหอยนางรม
แม่ถือก่อน
หอยลายค่ะ
ได้ นี่ไงน้ำตาลใช่ไหมคะ
พี่ดี
ต้อง
ขอบ้างดิ
หนึ่งช้อนเลย
ขอบ้าง
ไม่ได้บอก
ขอบ้างสิ
ธุรกิจแบบนี้
พี่ดีขอบ้าง
อย่าไม่ได้จับอย่าไม่ได้จับอ่ะ
นะ นั่งจอนี่ก็
ใส่ไปเลยครับ
อันนี้ไม่ได้
ใส่ไปดี
พ่อ
พอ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 
ขอเอาช้อนหน่อย
ต่อไปชูรส
พ่อช้อนหน่อย
อันนี้ ใช่นับรวมคือคนละครึ่ง
ระวังนะดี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 
คนละครึ่งโอเคไหมวะ
ได้
คนละครึ่ง
โอ้โหจะพอดีเลยเดี๋ยวไปทำ เอาน้ำมันใส่เลยค่ะ
นี่ ละครึ่ง
น้ำมันใส่เลยน้ำมันใส่ ใส่ใส่ อ่ะพอ
อันนี้คนละครึ่งโอเคไปเลยระวังหน่อย
อ่ะพอแล้ว ใส่ไปที่นี่อ่ะบอกแล้วนะบอกแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไรระวังหน่อย อ่ะเอาเลย
อีกครึ่งนึงใช่ไหมวะ
อ่ะเอาโอเคพอพอ อ่ะพอทีนี้จะจุดแก๊สแล้ว
จุดแก๊ส
มาแล้วมา
รู้จักจุดแก๊ส มันนี่จุดแก๊สเป็น
ทำไม่ทันก็หลายอย่าง อ่ะ มาเข้าไปเป็นคน พี่ถือน้ำมันมา ถือน้ำมันมาเข้าไปเอาน้ำมันมา เอาไปน้ำมันมา
น้ำมัน
ใช่
องุ่นนี้ใช่ไหมวะ
ได้ไหม พาไปคนพาไปคนไปเข้าไปพาไปคน
อันนี้เทหมดเลยไหม เทหมดเลยไหม
ยังไม่หมด เทลงไปเดี๋ยวจะบอกให้แค่ไหน อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง มาเทลงไป
แกะเลย
อ่ะ เดี๋ยวไปอย่าเพิ่ง อ่ะเทลงไป เทลงไปเลยลงไป อ๋อ อ๋อ อันนี้เดี๋ยวพ่อเองเพราะมันเก็บ
มันคืออะไรวะ อ๋อ อ๋อ
กระเทียม
อย่าเพิ่ง
การการ
ช่วยไหม
เพื่อนทั้งสองคนแหละเบาๆจากที่คนหนึ่งคนคนหนึ่ง
มาช่วย ได้ไหม
อ๋อพ่อค่ะค่ะแม่พี่ไอ้แม่ให้พี่นะให้พี่ถือให้ผมมาใส่เองนะ
ได้ได้
พ่อใส่ไปก่อน
ไปเลยไปเลย
ไม่อยากลอง
เบียร์นุ นุ
เพราะว่า
ไอ อย่าอย่าไอให้ให้กระเทียมอยู่ในน้ำมันตลอดเวลานะห้ามกระเทียมของน้ำมัน
ทำไมอ่ะ
พ่อครับทำไมอ่ะ
กระเทียมที่ไม่โดนน้ำมันมันจะไม่สุกทีนี้พอมันสุกถ้าไอ้ที่มันโดนน้ำมันมันก็จะสุกใช่ไหม มันจะกลายไม่พร้อมกัน อ่า
ไหน
ได้ค่ะแล้วมาไปใส่หอย แต่การเจียวให้หอมที่สุดที่จะทำได้
เขาจะข้างบ้านเขาไม่ว่าเราใช่ไหม
ทำไมต้องว่า
ว่าเราทำแบบนี้แล้วกลิ่นมันไปโดนบ้านเขา
มันเป็นการทำกับข้าว ว่าไม่ได้ครับ
เอาไปใส่
ได้ค่ะ
พี่พี่พี่ใส่หอยด้วยไหม
ได้ ระวัง
ไปฉี่ก่อนได้ค่ะรอได้
ได้ไหมได้ไหมอ้าวอันนี้พ่อใส่เองเพราะมันเผ็ดเลย เจียวไป เจียวต่อไป เจียวต่อไป
มันจะไม่กระเด็นใส่หน้าใช่ไหม อันนี้พริกสดๆเลยใช่ไหมแม่
พ่อรอค่ะน้องไผ่พ่อรอ
พริกแห้งค่ะ
พริกขี้หนูอ่ะ
พริกแห้ง
พริกแห้งค่ะ
พริกจินดาแดงแห้งพ่อรอพ่อรอน้องน้องต้องรีบพ่อรอ พ่อรอ เดี๋ยวน้องใส่ให้น้องใส่ น้องใส่
จำได้ว่าถ้าจะทำหอยลายเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนปิดฝาด้วย ใช่ไหมว่า
นี่ ก็ได้แกงฝา ได้ไหม ก็ดูเอาไปหยิบหอยมาครับไป
ไป เอาไว้เอาไว้นี่ไง อ่านี่ค่ะ
พี่ไปวางมันมันมัน
เห็นไหม โอเคใส่เลยเอาเก้าอี้มาใกล้ๆหน่อย ค่อยๆหยิบใส่นะเอาน้องพายไปตรงนู้น
ไม่ต้องโยน
หลบเอาน้องพายไปตรงนู้นหยิบใส่เลย
ไม่ต้องโยน
ใส่ไหมใส่เยอะๆอย่าใส่ทีละนิดเดี๋ยวมันสุกไม่พร้อมกันน้องพายหยิบเลยค่ะ หยิบมาเยอะๆเลย
กำไปเลยค่ะกำไปเลย
มันจะไม่กระเด็นใช่ไหม
ใส่มาน้องพาย ใส่มาใส่มา
ตัวนี้มันหลุดแล้ว
ไม่เป็นไรครับใส่ไปเลย ใส่ไปทีละเยอะๆไปใส่ไป ใส่เข้าไป
หอมแล้วเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปขอใส่หมู
เอาใส่เข้าไปก่อนให้หมดก่อนใส่ค่ะ
เอาใส่เลยเอา
ใส่เข้าไปน้องไป
ช่วย ใส่เลย
น้องผัดจนปากอ้า
ไหนเช็ดกับเสื้อเด้อ
เออเออ
โอ้ผ้าเช็ดมือค่ะ
ให้ปากเขาอ้า
ให้ดู
ผัดให้ปากอ้านะ
ไม่กระเด็นใช่ไหมพ่อ
ผัดให้ปากอ้าเลย
ไม่กระเด็นค่ะอันนี้มันไม่กระเด็น
อันนี้คือทำให้กัน
ผัดให้ปากอ้าเลยเนาะ
ตายอะไรเลย ตะโกน
ตาโก้ย
ตับ
แม่ไงแม่
บาย
แม่ชอบกินหอยลายผัด
เอาให้ตะโกนแล้วก็ตายคนหนึ่ง
ตาแกนค่ะ
ตะแกนแล้วก็แม่ ตาแก่นตาแกน
ผัดให้ปากอ้าเลยเนาะ
ตาแก่น
เดี๋ยวพอผัดก็ปากอ้าเดี๋ยวจะเริ่มใส่เครื่องแกง ดูสิ
เติมแล้วป่ะ ใช่ไหม
ปากเริ่มอ้าแล้ว อ่าผัดให้ปากอ้าเลยเนาะเอาเลยต้องไปไปเชื่ออะไรนะ
ชอบแบบเผ็ดเหรอ
มันไม่เผ็ดค่ะนะมันมันเป็นพริกแห้งมันใส่น้อย
ดีแล้วไปนี่
นี่แกไม่เผ็ดเหรอ ก็แสดงว่ากินได้ด้วย แน่ใจนะ
ผัดให้ปากอ้า
แน่ใจ
ให้ปากอ้านะ
ว่าพริกแบบนี้มันไม่เผ็ดเหรอ
เผ็ดครับพริกทุกชนิดเผ็ดเนาะ
แม่บอกว่าไม่เผ็ด
เอาทีนี้แกวกตรงกลางให้พ่อหน่อยให้พื้นที่พ่อได้ใส่อย่างนี้อ่ะลง ผัดเนาะผัด
ดีๆนะอย่าให้กระเด็นโดนเสื้อ
การผัดดูนะการผัดคือการช้อนเยอะๆช้อน
อุตส่าห์ซื้อมา
พี่ขอถามบ้าง
มาเลยผัดเลยเนาะ
ขอถามบ้างพี่ดิ้ง
มาจาก มาจากด้านไหนเขียนดินสอปกติ
อ่ะ
ปกติมาเขียนดินสอด้านขวาใช่ไหม
ผัดเลย
ใช้ด้านซ้ายที่ไว้ไม่ถนัดจับไว้แบบนี้ ใช้ด้านนี้แล้วก็จับแบบนี้แล้วก็แบบนี้ ระวังอย่าให้หดนะ
อย่าไอ้อย่างนี้ไหมพี่กินผักแล้วเดี๋ยวพ่อจับเอง
มาเดี๋ยวทำเอง
พี่ดิ้งเดี๋ยวพ่อจับเองไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไม้ค่อยใส่เครื่องปรุง
ผัดเลย
อ๋อ
ช้อนช้อนการผัด
พ่อเมื่อไหร่เครื่องปรุงจะใส่ พ่อใส่มอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอ
พ่อก่อน
พ่อใส่น้ำเย็นด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ